อุ้ยเมื่อกี้เพิ่งเช็คไปอะ
สวัสดีเจ้ครับตื่นแล้วครับวันนี้เพลินๆปลุกเหมือนเดิมไปส่งเพลินๆทำงานร้านยาวันนี้เพลินๆแต่งตัวน่ารักนี่หมวกใหม่หมวกเพลินๆหายเว้ยคือมันจะมีหมวกสีแดงใช่ไหมที่กูเอาไว้ให้เพลินใส่อะ คือหมวกมันราคาไม่แพงเลยเป็นหมวกแถมตอนซื้อมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำกูไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำไมกูไม่เข้าใจสุดๆไม่เข้าใจไม่เข้าใจเขาว่าเขาเขาไปทำไมแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะลงลิฟต์ไปส่งเพลินนะบอกไปแล้วดิกูไม่ได้ตัดคลิปเมื่อวานเลยเดี๋ยวกูกลับมาแล้วก็ไปรีบไปตัดคลิปเมื่อวานก่อนเที่ยงแล้ว โอเคเพื่อนจะพูดอะไร
ขอปามปามช่วยเหลือค่าหมวกคุณเฟิร์น
เอาแต่อันนั้นหมวกก็คือคือเหมือนปาล์มเป็นคนออกก่อนเลยนะแล้วมันหายไปแล้วปาล์มไม่ได้ใส่อันนี้ให้ปาล์มช่วยค่าหมวกอีก
ก็ปามทำหายเฟิร์นเลยต้องเสียเงิน
ปาล์มไม่ได้ทำหาย
เฟิร์นเลยต้องเสียเงินรักษาหัว
ไปไปไป คลิปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็กำลังรอ render ตอนนี้เดี๋ยวจะไปนั่งดูทีวีรอให้มัน render เสร็จนะจริงๆวันนี้ task ก็ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำก็ไม่ใช่ขนาดนั้นก็คือไปรับส่งเพลินนั่นแหละรับส่งเพลินแล้วก็ระหว่างวันก็คงจะอืมไม่นอนไม่นอนไม่นอนดูวันพีซดีไหมเอออาจจะดูวันพีซชิวๆไปหรือไม่ก็จริงๆโปรเจกต์แม่งเสร็จจะหมดแล้วนี่นะ โปรเจกต์ที่จะทำแม่งสมมติว่าโปรเจกต์ไม่ใช่สมมติดิโปรเจกต์ที่จะทำเกี่ยวกับช่องอ่ะก็ก็หมดไปเยอะแล้วนะเหลือเตรียมปีหน้าซึ่งนั่นแหละใกล้ขึ้นปีหน้าแล้วนะทุกคนมันใกล้จะสองร้อยวันแล้วก็คือเท่ากับว่าใกล้จะจบปีนี้แล้วไวเหมือนกันนะกูรู้สึกว่าปีนี้กูแม่งไม่มานั่งมองนับวันว่าวันนี้จะเป็นสาม สาม สาม สอง สอง สองหรือว่าหนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยกูไม่ได้นับเหมือนตอนปีแรกแล้วแต่ว่าพอเห็นแล้วมันก็รู้สึกดีนะที่เอ้ยอ๋อเอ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 อเหมือนแบบตอนปีแรกกูยังรู้สึกว่าว้าวขนาดนั้นนะแต่พอมาปีสองก็ไม่ค่อยละ แล้วก็ขอโทษด้วยที่กูอาจจะมีความคิดที่เลิกทำบ่อยถ้าสมมุติว่าไปเฉลี่ยสรุปรวมปีนี้กับปีที่แล้วปีที่แล้วไม่มีความคิดที่อยากจะเลิกทำช่องนี้เลยแต่ว่าพอเป็นปีนี้มีความคิดที่อยากจะเลิกทำช่องประมาณ สองสาม ครั้งเหมือนกันเพราะว่านั่นแหละมันก็ตึงๆมือนะมันหลายเรื่องแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ทำไปก่อน keep going ถ้ากูยังทำอยู่ก็คือทุกคนได้ดูประมาณนั้นแล้วก็เอ่อรอคลิป render แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวอัพให้นะครับวันนี้ขอโทษที่อัพสายเพราะว่าเมื่อวานนอนไวคลอกไปเลยแล้วก็วันนี้ตื่นสายแล้วก็รีบไปส่งเพลินนะ late ไปทุกอย่างเลยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับไปแล้วเดี๋ยวไปนั่งดู YouTube รอ render เดี๋ยวอัพให้ครับ คลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อยกำลังจะลงไปกินข้าวป้ายังคิดไม่ออกเหมือนเดิมว่าจะกินอะไรดีผัดพริกแกงแล้วกันเมื่อวานก่อนกินผัดพริกแกงไป อร่อยผัดพริกแกงหมูกรอบวันนี้กินหมูชิ้นหรือกินอะไรดีผัดพริกแกงไข่เจียวดีไหมจริงๆผัดพริกแกงไข่เจียวเนี่ยเข้ากันมากๆเลยนะสำหรับเพลินๆและกูกูกูเนี่ยกูกูว่าเพลินๆอะไรวะกูกับเพลินๆเนี่ยคิดเหมือนกันว่าเออผัดพริกแกงเนี่ยเข้ากันมากเลย ไปกลับไปลงไปกินผัดพริกแกงนี่ขี้
เปิดไฟเลย อย่างเรื่องนี้ต้องเปิดไฟเลย ทุกคนเห็นอะไรปะเนี่ย เห็นปะเนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี่วันก่อนที่วามบ่นเรื่องหมวกอันเนี้ยหาย
ไม่ย้อนไม่ย้อน
ย้อนจะจะแปะให้ปุ้มตรงนี้
ไม่แปะไม่แปะทำไมอะ
เพื่อนเจอมาละ
เจอที่ไหน
มันวางอยู่ตรงเสา ตรงที่ชุมนุมมอไซค์นั่นแหละ มันวางอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มันพรางตัวอยู่
แต่เพื่อนก็ได้หมวกใหม่นี่นี่ได้หมวกใหม่สวยๆแล้ว
หมวกใหม่ปาล์มก็ต้องจ่าย
ตามจ่ายทำไมอ่ะ
เพราะปาล์มเป็นต้นเหตุให้เพิร์นต้องซื้อหมวกใหม่ เพื่อดูแลหัวความปลอดภัยของหัว
ก็เนี่ย
อันนี้เพิร์นก็เป็นคนเจอ
ก็อันเนี้ยมันไม่โอเคก็ อะไรไงต่อ
ปาล์มก็ต้องจ่าย
เฟิร์นปาไม่มีตังค์แล้วอ่ะอย่ามาขูดรีดกับปาล์มได้ปะ
ไม่เป็นไร
เฟิร์นอย่ามารีดเรื่องกับเปิดเปิดด้วย
เล่นด้วยกับปาล์ม เดี๋ยวมีก็ค่อยจ่าย ผ่อนเอาก็ได้วันละห้าบาท
โอเค
เดือนละห้าบาท
โอเคผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ผ่อนตลอดชีวิต
เอา
ทุกเดือนเดือนละห้าบาทตลอดชีวิต
<laughs> ไม่ได้เขาเป็นคนขับรถอะเฟิร์นไม่เคยให้ค่าขับรถเขาเลย
เขาเป็นคนนั่ง ปาล์มยังไม่ให้ค่านั่งเขาเลย
<laughs> มันเป็นธุระเฟิร์นนะแล้วเขาต้องไปจัดการทำไมอ่ะ
เขานั่งรถปาล์มนะ
เฟิร์นเขาร้องเขาจะเสียใจแล้วนะ
เขาก็เสียใจเขาอยากเสียใจบ้างโอ้แล้วอีกเรื่อง
เราเล่าให้ฟังหน่อยเอาเป็นมาเป็นไปยังไงวันนี้ทำไมอยู่ๆวะมาเจอคุณเพราะว่า
ก็ปกตินี
วันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ถ่ายเลยวันเนี้ย
่ จริงเหรอ
เออ
แล้วเราจะยืนคุยกันในซอกหลืบแบบนี้เนาะ
อ่าภาพสวยอะดูดิ
ยังคุยเรื่องหมวกไม่จบเลย
อ่าแล้วไงต่ออ่ะ
แล้วเพื่อนก็ไปกอบกู้มันมาได้ เพื่อนเจอมัน ความรู้สึกแรกที่เพื่อนเจอเพื่อนอยากเดินไปแล้วก็ตุ๊บปุ๋ม ตุ๊บเลย
อืม
ตุ๊บที่พุงเลย
อืม
ทำไมไม่เจอซะตั้งนานแล้ว มันอยู่ตรงนั้นมาตลอด ทำไม
ไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นตลอดหรือเปล่าเพราะปาล์มก็เดินวนหาไปแล้วไง
ปามเดินเลยมันไป มันพรางตัว แต่พอดีว่าปัมปามเพลินลงมอไซค์ตรงนั้น
สิ
แล้วเพลินก็เหมือนยืนว่าง เพราะปัมปามเอามอไซค์ไปจอด เพลินก็เลยมองไปรอบๆ เพลินก็เจอมัน เพลินจำมันได้เลย แวบแรก
แต่เพื่อนก็ลงมอไซค์ตรงนั้นสองสามรอบแล้วทำไมเพื่อนถึงไม่เห็นอีกอะ
รอบเดียว อย่ามามั่ววันนี้
พอยังอ่ะเมื่อยแล้ว
ถือไปนะคือการทำโทษ
โอเคได้
อุ้ยปั๊มฮึบแล้วแต่ว่าปั๊มกำลังปลุกพลังซูเปอร์ไซย่าในตัว ปั๊มจะถือได้ตลอดปีตลอดไป ปั๊มฮึบแล้วเพื่อนเห็นนะปั๊มเบ่งพลังเมื่อกี้เพื่อนเห็นนะเพื่อนเห็นนะแบบ อืมอย่างเงี้ย แล้วหน้าปั๊มก็แดงขึ้นมาเลยอ่ะ จริงๆ
พอแล้ว